สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ดหูหมูกับหน้ากากหมูย่างเนาะจ้า นี่ก็สิมาล้างเลยเนาะค่ะ ยายแดงก็สิใส่เกลือเนาะจ้า บ้านอีสานบ้านยายแดงก็เอิ้นเกลือเนาะจ้า ใส่น้ำส้มสายชูนำเนาะจ้า ดับคาวเนาะค่ะพี่น้อง ใส่สองอย่างนี่ก็สิเฮ็ดให้หมูเฮาบ่มีกลิ่นคาวเนาะจ้ะ ค่ะ พอล้างน้ำสะอาดแล้วยายแดงก็สิหมักต่อเลยเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิใส่กะๆเอาเนาะจ้ะ น้ำตาลทรายเนาะค่ะ น้ำตาลบักพร้าวนำเนาะจ้ะ ใส่เกลือเพิ่มความนัวนำเนาะจ้ะ เกลือหรือเกลือเนาะค่ะ รสดีนำเนาะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะ น้ำมันหอยนำเนาะจ้ะ เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำจักหน่อยเนาะค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้หมูก็ด้วยน้ำมันงาเนาะค่ะพี่น้อง หอมพร้อมเนาะจ้ะ เพิ่มความหอมด้วยสามเกลอเนาะจ้ะ กระเทียม ฮากผักชี แล้วก็พริกไทยตำเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ ยายแดงก็ล้างมือสะอาดแล้ว ขอใส่มือคลุกนะจ๊ะ นวดให้มันเข้ากันเลยนะจ๊ะ หอมพี่น้อง หอมหอม ค่ะพอหมักแล้วแล้วยายแดงก็สิใส่ตลับไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะมื้อแลงเราค่อยมาย่างเนาะค่ะ ให้มันเข้าเครื่องกันก่อนเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงหมักหมูแล้วแล้วทีนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มกินกับย่างหมูเราเนาะค่ะ น้ำตาลทรายจักหน่อยเนาะจ้ะ ใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลบักพร้าวเนาะจ้ะ ใส่ข้าวคั่วหอมๆเลยเนาะจ้ะ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นเนาะจ้ะ เติมความนัวด้วยน้ำปลาเนาะจ้ะ เพิ่มความส้มด้วยน้ำมะขามเปียกเนาะจ้ะ ใส่น้ำบักนาวนำเนาะค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วยายแดงก็สิซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ ส้มแล้วเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาจักหน่อย เพิ่มความนัวเนาะค่ะ ค่ะน้ำจิ้มไว้กินกับย่างหูหมูหน้ากากหมูเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ได้เวลาย่างหมูแล้วเนาะจ้ะพี่น้องยายแดงก็สิมาย่างอยู่แถวสนามหญ้าหน้าบ้านเนาะจ้ะ จ้ะไฟก็แดงพอดีแล้วเนาะจ้ะเราก็มาลงมือย่างกันเลยเนาะค่ะ จ้ะหมูเราก็สุกพอดีแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มาหั่นกันเลยเนาะค่ะ หอมพี่น้อง หอมหอม ค่ะ ย่างหมูเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ย่างหูหมูหน้ากากหมูเนาะจ้ะ กินกับน้ำจิ้มแจ่วเนาะค่ะ กับผักสดๆเนาะค่ะ มาเด้อจ้า มากินย่างหมูนำยายแดงเด้อ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้า สวัสดีค่ะ